อันนี้ผมมีสองคำถามเล่นๆนะฮะ อย่างแรกถ้าเกิดคนที่เขาชาติเนี้ยเขาทำบุญมาเยอะอยู่ดีๆวันหนึ่งจิตตกอะไรขึ้นมาไม่รู้ เกิดฆ่าตัวตายเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะมีการถัวเฉลี่ยไหมว่า
อืม
ทำบุญ50%ทำบาปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะไปทางทิศไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ คือการให้ผลของกรรมเนี่ยตัวแรกที่ให้ผลก่อนก็คือตัวจิตก่อนตายเรียกอาสันนกรรมตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่สุดเพราะฉะนั้นพอตายปุ๊บเราจะไปไหนวัดง่ายที่สุดคือก่อนตายคุณคิดอะไร
ครับ อืม
ต่อให้คุณมีกรรมดีมาเยอะแค่ไหนอธิบายง่ายๆเหมือนกับว่าในคอกของเรามีแกะขาวอยู่เยอะมากแล้วมีแกะดำตัวเดียวแต่บังเอิญในแกะดำตัวนี้มันอยู่ตรงหน้าประตูคอก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอเปิดปุ๊บไอ้แกะดำมันออกให้ผลก่อนทันทีก็เหมือนอันนี้เหมือนกันต่อให้คุณมีบุญดีมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดก่อนตายสมมติเราเครียดกังวลฆ่าตัวตายไปไอ้กรรมชั่วตัวนั้นจะให้ผลก่อนเราอาจจะต้องไปเป็นสัมภเวสีวนเวียนอาจจะต้องตกนรกแต่ก็อาจจะไม่นานด้วยความที่เราทำกรรมดีมาตลอดมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างสั้นแต่ตัวแรกที่วัดผลก่อนคือก่อนตายคิดอะไรแล้วพอก่อนตายไปไหนเสร็จปุ๊บตัวที่ว่าทำต่อมาก็คือบุญกุศลที่ทำในอดีตว่ามากน้อยแค่ไหนก็จะตามส่งอีกทีนึง
ครับ อืม
อืม
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้คนบางคนนะเขาเชื่ออย่างนี้ฮะคือเขาฆ่าตัวตายเพื่อที่จะไปในภพภูมิที่ดีกว่าคือเขาเชื่อว่าการฆ่าตัวตายอ่ะคือประตูเริ่มสู่โลกใหม่
อืม
ศาสนาใหม่หรือว่าอะไรใหม่ๆอ่ะคือเขาไม่ได้มองว่า
อืม
เขาหดหู่แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลัทธิหรือว่าเป็นความเชื่อที่แบบว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองด้วยการเปลี่ยนออกไปจาก
อืม
โลกนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพื่ออาจจะไปสวรรค์ของเขาอ่ะอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม การตายแล้วไปไหนมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคนนั้นเชื่อว่าอะไรแต่มันเป็นกฎธรรมชาติเหมือนว่าต่อให้เราเชื่อว่าเราเป็นคนที่ไม่มีวันจมน้ำถ้าคุณกระโดดลงน้ำไงคุณก็จมอยู่ดี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เคสนี้ก็เหมือนกันต่อให้คุณเชื่อว่าฉันฆ่าตัวตายแล้วฉันจะไปสวรรค์แต่ด้วยกรรมและความทุกข์ที่คุณตายตอนนั้นยังไงมันก็ไปสู่จุดที่ไม่ดีคือมันเป็นกฎธรรมชาติง่ายๆมากว่าจิตหมองก็ไปสู่จุดที่หมองจิตดีก็ไปสู่จิตที่ดีหลักการของกรรมทั้งหมดมันมีแค่นี้เท่านั้นเอง
แล้วถ้าเขาตอนตายเขารู้สึก happy อ่ะสมมุติเขาเชื่ออย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเขาฉันกำลังจะไปสวรรค์ละแขวนคอตายก็ค่อยหายไปค่อยๆแบบ
อืม
โล่งอะไรเงี้ยเขาจะไปที่ดีไหมครับ
จริงๆมันมีเคสกรณีศึกษาอันนี้ที่น่าสนใจอยู่บางอันคือในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระอยู่สองรูปที่ฆ่าตัวตายโดยการปาดคอ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าท่านบรรลุอรหันต์
ครับ
ซึ่งเป็นเคสที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือเป็นเคสของอย่างพระโคธิกะซึ่งท่านปฏิบัติธรรมแล้วก็ฌานขึ้นฌานเสื่อมฌานขึ้นฌานเสื่อมด้วยท่านเป็นโรครุมเร้าท่านก็เลยแบบรำคาญมากว่าทำไมชีวิตฉันทำอะไรไม่ได้สักทีตายดีกว่า
ครับ อืม
แล้วพอท่านกำลังจะคิดจะตายปุ๊บพอปาดคอปุ๊บพญามารก็ไปหาพุทธเจ้า
ครับ
บอกว่าพุทธเจ้าเนี่ยเขากำลังจะฆ่าตัวตายแล้วนะท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรศิษย์ของตถาคตองค์นี้ฆ่าตัวตายไปแล้วท่านจะหาวิญญาณของเขาไม่เจอหรอกอะไรประมาณนี้พอพระโคธิกะฆ่าตัวตายปุ๊บพญามารไปหาที่ไหนก็หาไม่เจอเลยว่าวิญญาณเขาไปไหนเพราะพุทธเจ้าท่านบอกว่าเขาไปนิพพานแล้ว
ครับ อืม
ซึ่งคนก็งงอ้าวฆ่าตัวตายไปนิพพานได้ด้วยเหรอเพราะว่า
อืม
ช่วงจิตก่อนที่พระโคธิกะจะมรณภาพเนี่ยคือ ท่านผ่านการเจริญฌานมาตลอดเพราะนั้นจิตท่านมีกำลังพอสมควรแล้วตอนก่อนที่ท่านจะเชือดเนี่ยคือจิตท่านพิจารณาไตรลักษณ์ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเที่ยงอยู่ไปไม่มีประโยชน์อะไรเราควรเข้าใจในธรรมพระศาสดาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นจิตในช่วงที่กำลังทำพอดีเนี่ยเป็นจิตที่หลุดพ้นพอปึ๊ดมันก็ขึ้นไปเลยอันนี้สามารถทำได้แต่ว่าคนโดยทั่วไปไม่ได้หรอก
ครับ เอออย่างนี้คนก็เฮ้ยเอาละ โอ้โห
ใช่
คนโดย
แต่เชือดคอนี่ผมว่าอาจจะใกล้เคียงนะ แขวนคอแบบที่
คล้าย
เขาจะชอบแบบว่ามันโยงไปถึงพวกเรื่องเซ็กอะไรอะ
อือฮึ
ที่แบบค่อยๆเหมือนกับว่าโล่งๆจนถึงจุดที่แบบว่าจะไปจะอยู่อะ
อืม
แล้วแต่ว่าจะเลือกถ้าจะไปเลยก็ค่อยๆทิ้งตัวหมดลมหายใจไป อย่างเงี้ยยังดูนุ่มนวลนะแต่ปาดคอนี่แบบ
ใช่
คือท่านเป็นพระอรหันต์แล้วมันไม่มีเยื่อใยในร่างกายร่างกายเป็นแค่บ้านที่อยู่แต่ว่าคนทั่วไปที่อย่างที่ต้าบอกแบบว่าแขวนคอแล้วฉันจะไปสวรรค์เนี่ยจิตมันยังเป็นกิเลสเต็มๆอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ไปไม่รอดแน่นอนมัน
ครับ ครับ
อืม
ต้องวัดด้วยคุณภาพของจิตเป็นหลักแค่นั้นเอง
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำ
ใช่มันคุณภาพของจิตเราวัดยากเหมือนกันนะบางทีเราบอกว่าเราทำดีมามากมายทั้งชีวิตแต่จริงๆแล้วในชาติก่อนหรือว่าจิตที่มันเคยใช้ชีวิตอยู่ที่
ครับ ครับ
จริงๆ
โน่นที่เนี่ยมันอาจจะรวบรวมแล้วมันอาจจะไม่ได้เพียงพอในการไปภพภูมิที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำชีวิตปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่กำลังคิดว่าเอ้ยฆ่าตัวตายแล้วมันจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างมัน
ใช่
ครับ
ไม่ใช่เลย
คือจะแก้อะไรแก้ซะตอนนี้
อืม
ถ้ารอกะว่าฉันแก้ไม่ไหวแล้วฉันไปแก้โลกหน้าคุณจะเจอปัญหาหนักกว่าเดิมเป็น10 เท่าและเคสฆ่าตัวตายเนี่ยในกลุ่มคนที่ช่วยเหลือโลกวิญญาณทั้งหลายเนี่ยเป็นเคสที่ช่วยยากที่สุด
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นวิญญาณทั่วไปแบบรถชนตายแบบว่าป่วยตายธรรมดาเนี่ยเขาไม่ได้ทุกข์มาก
ฮะ
พอเราไปทำบุญแผ่กุศลไปให้เขาเนี่ยเขายังพอเห็นแล้วก็มารับได้ง่าย
ครับ
แต่เคสฆ่าตัวตายเนี่ยอย่างที่บอกคือเขาทุกข์หนักเพราะฉะนั้นเขาถ้าเกิดเขาวนเวียนกระโดดน้ำตุ้มกระโดดน้ำตุ้มเนี่ยต่อให้ใครมาสวดมนต์มีนิมนต์พระมาถวายสังฆทานมาอะไรเขาไม่มองเพราะฉะนั้นบางที่เลยกลายบอกว่าบ้านนี้มีคนฆ่าตัวตายอาถรรพ์จังเลยพระมาทำบุญแล้วทำไมไม่ได้คือเขาไม่รับเพราะเขาไม่เห็น
ครับ ครับ
มันเลยกลายเป็นเรื่องอาถรรพ์ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องทำยังไงให้เขาเห็นให้ได้แล้วก็ให้เขามารับซึ่งเป็นเคสที่ยากที่สุดเพราะฉะนั้นการฆ่าตัวตายแล้วกะว่าไปสบายเนี่ยลำบากแน่และคนช่วยก็ยาก
อืม จริงๆไม่ได้สบายใช่ไหม
ลำบากหนักกว่าเดิมทั้งตัวเองด้วยและลำบากหนักกว่าเดิมทั้งคนช่วยด้วยก็ช่วยยากด้วย
โอ้
อืม
แล้วถ้าเกิดเขา อย่างคนทั่วไปอย่างดูรายการเนี่ยเขาอยากจะแบบ ทำบุญหรือว่าอาจอย่างที่บอกคือไม่รู้ว่าตัวเอง
อือฮึ
ชาติที่แล้วเป็นยังไงถ้าเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ หรือว่าเขาอาจจะเป็นวิญญาณก็ได้ถ้าเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยเราจะช่วยเขายังไง
จริงๆเรื่องนี้อย่างที่บอกคือศาสนาเป็นแค่คำพูดแต่ความจริงมันศาสนาพุทธคือกฎธรรมชาติเราแค่มาเล่าว่ากฎธรรมชาติเป็นแบบนี้แล้วคุณทำแบบนี้เพราะฉะนั้นการช่วยที่ดีที่สุดน่ะมันตามหลักจริงๆมันก็มีแค่ทานศีลภาวนาหลักเบื้องต้นเบสิกที่สุดคุณอาจจะไม่ต้องอยู่ศาสนาพุทธแต่คุณให้ทานช่วยเหลือคนอื่นก็ได้
ครับ ครับ
อืม
คุณไม่ต้องอยู่ศาสนาพุทธคุณมีศีลคือคุณไม่ฆ่าคนอื่นไม่ขโมยไม่ทำร้ายคนอื่นคุณก็มีศีลในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
อืม
คุณไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธแต่ทุกวันคุณกำหนดจิตอยู่กับความดีนั่นก็เป็นภาวนาอยู่แล้ว
อืม
ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวยึดที่ทำให้เขาสามารถปลอดภัยได้แน่นอนเพราะมันคือหลักสำคัญคือถ้าจิตเรามีกำลังดีกรรมชั่วมันเข้าได้ยากหรือเข้าแล้วก็ต้านมันได้แต่คนส่วนใหญ่คือมันไหลไปตามกระแสสังคมมันก็เลยไปกันใหญ่เลย
อืม ครับ
อืม ทีเนี้ยมีคำถามสำคัญ
สำคัญเลยอันนี้สำคัญกว่าอันเมื่อกี้
ทำไม คือเวลาเราคุยเรื่องผีเนี่ย สิ่งที่จะรู้สึก น่ากลัวที่สุดกลายเป็นเรื่องผีที่ฆ่าตัวตาย เช่นมานอนในห้องไปต่างจังหวัดโรงแรมนี้โอ้โหแขวนคอตายเออ
โอ้โหนักดนตรีเจอกันบ่อย อือหือ
ทำไมถึงเฮี้ยนล่ะครับผีฆ่าตัวตายอะแล้วผีแบบไหนที่เฮี้ยนที่สุด
คือเราต้องดูว่านิยามคำว่าเฮี้ยนคืออะไร
เออ
ถ้านิยามคำว่าเฮี้ยนว่าโผล่มาหลอกบ่อย
อืม
ผีฆ่าตัวตายก็ถือว่าเฮี้ยนในระดับสูง
ทำไมเขาต้องมาแกล้งคนนะ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าที่เขาโผล่เนี่ยถ้าเทียบเป็น 100%
ครับ
เขารู้ตัวไม่ถึง 10% ว่าเขาหลอกใครอยู่
อืม
อืม
เนื่องจากว่ากิจวัตรประจำวันของเขาคือวนเวียนกับการฆ่าตัวตายอยู่ในห้องนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาวนลูปอยู่ตลอดใครเข้าไปมันก็ต้องเจอ
วนลูป นั่นเอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นผีที่ตายปกติธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านบ้างไปอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยหรือว่า
หึ ไปเยี่ยมตามบ้านเพื่อน
เขาก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่เจอเขาหรือเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ไปทำกิจกรรมของเขาอย่างอื่นแต่ผีฆ่าตัวตายมันวนอยู่กับที่เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปห้องที่ฆ่าตัวตายมันก็จะต้องเจอ
ครับ อืม
โอกาสเจอมันสูงกว่าเฉยๆเลยทำให้ดูเฮี้ยนแต่จริงๆตัวเขาไม่ได้ตั้งใจหลอกเพราะว่า เขาไม่เหลือสติแม้แต่คิดจะหลอกใครด้วยซ้ำเพราะว่าเขาก็วนอยู่กับการฆ่าของเขาอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
โอเค
เหมือนโปรแกรมคอมที่ซ้ำๆไปไปมามาอ้าวแล้วถ้าไปเจอจริงแล้วเราจะทำยังไง
มันวนซ้ำ
อันเนี้ยประเด็นที่อยากจะพูดถึงที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกรายการเราเนี่ยทำให้คนที่รู้เรื่องผีไม่กลัวผีถ้าไปเจอผีฆ่าตัวตายเนี่ยเราจะรับมือยังไงครับ
เออ ครับ แล้วห้องเนี้ยมีไหมมีฆ่าตัวตายไหม
ห้องนี้ยังครับเพราะห้องนี้เพิ่งสร้างแล้วเนี่ยคนที่มาใช้ห้อง
ถ้าเจอขึ้นมา แล้วครับ
ประเดิม
นี้ห้องแรกคือพวกเรานี่แหละครับ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วทุกพื้นที่เขาบอกเคยมีคนตายอยู่แล้ว
มันมีคนตายอยู่แล้ว
เออ
กี่ยุคกี่สมัยผ่านมามันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ทีเนี้ยการจะรับมือเมื่อถ้าเราเจอผีฆ่าตัวตายเนี่ยคือยังไงกันแน่
อืม
อืม
คือการรับมือกับผีเนี่ยมันต้องทำสองส่วนคือหนึ่งเราต้องเข้าใจเขาก่อน
ครับ
คือเข้าใจว่าผีที่จะมาหลอกคนด้วยความตั้งใจนั้น ไม่มีถึง 10% เลยส่วนใหญ่เราคิดไปเองส่วนใหญ่เรากลัวไปเองส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาจริงส่วนใหญ่ก็มาอยากจะมาเจอมาคุยหรือมาขอความช่วยเหลือมากกว่า
อืม
อืม
โอกาสที่จะแบบตั้งใจมาหลอกคือเป็นกรรมเก่ากันจริงๆซึ่งแบบ1 ใน
อืม
100 1 ใน 1000ถึงจะเจอเพราะฉะนั้นพอเจอผีปุ๊บ
ครับ
ต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ว่าผีก็คือเรานี่แหละ
ฮะ
อืม
เพียงแต่เรามองไม่เห็นเขามันก็เหมือนคนทั่วไปทำไมเราไม่กลัวคนทั้งที่ข้างในเขาก็คือผีเพราะว่าเราเห็นตัวอยู่เพราะฉะนั้นมันคืออันเดียวกันมันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
อืม เห็นภาพเลย
พอเราไม่กลัวปุ๊บเราก็จะลดความกลัวตรงนั้นไปได้บางคนสมมุติก็อาจจะทำบุญให้ไม่เป็นเขาก็ยังสามารถนอนกับผีได้ก็เหมือนกับมีคนมานอนห้องข้างๆแล้วก็ไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็วนทำกรรมของเขาแต่ถ้าเราอยากช่วยในกรณีของผีฆ่าตัวตายซึ่งช่วยยากเนื่องจากเขาวนลูปอยู่ในความมืดมิดของใจเขาเนี่ย
อืม
เราต้องหาแสงสว่างที่มากเป็นพิเศษ
ครับ
ให้กับเขาก็คือการทำบุญที่ใหญ่เป็นพิเศษ แล้วชี้เฉพาะเจาะจงไม่ให้กับเขาเลยถ้าเกิดใครสวดมนต์ภาวนาไม่เป็นแบบง่ายสุดก็อาจจะเป็นการทำสังฆทานการทำสังฆทานเนี่ยเป็นกำลังบุญที่ได้ค่อนข้างเร็วแล้วได้ผลอุทิศให้เขาไปเลยบอกว่าผีที่ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องนั้นขออุทิศบุญทั้งหมดนี้ให้
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ให้เขาไปเลยแต่ถ้าเกิดใครสวดมนต์ภาวนาเป็นการสวดมนต์ภาวนาได้กำลังยิ่งกว่าการทำสังฆทานเป็นร้อยเป็นพันเท่า
ทำยังไงครับสวดมนต์ภาวนา
คือเราสวดมนต์ด้วยบทง่ายๆอ่ะด้วยบทอิติปิโสภควาที่เราสวดกันอยู่แล้วนะโมตัสสะหรือเอาง่ายสุดที่ทุกคนทำได้คือพุทโธ พระพุทโธเนี่ยคือกำลังของพระพุทธะคือพุทธเจ้าอยู่แล้วซึ่งเป็นความสว่างสูงสุดของโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราพุทโธพุทโธพุทโธจนเห็นภาพพระในใจชัดๆสบายๆแล้วก็ขอน้อมบุญทั้งหมดนี้ที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ข้าพเจ้าทำมา ส่งไปให้กับผีตัวนี้แล้วก็นึกเป็นภาพแผ่ไปทำประจำประจำเขาจะเห็น
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆเบาลงไปเอง
แล้วเราทำในห้องนั้นหรือว่าเรากลับมาบ้านเราไปเจอผีต่างจังหวัด แล้วเราโอ้โหทำแล้วเรากลับมา
จริงจริงๆถ้าเรายังไม่ชำนาญถ้าทำในพื้นที่เกิดเหตุได้เลย จะช่วยได้ดีกว่าจะช่วยได้ดีกว่าเพราะว่าการส่งกำลังข้ามจากจุดไกลๆเนี่ยถ้าคนไม่ชำนาญมันนึกภาพตรงนั้นไม่ออกการส่งมันจะยาก
คือนั่งเลย ครับ เอ้ยอย่างนี้เราแค่อยู่เขาก็ไม่อยู่แล้วหัวตั้งอะไรเงี้ยแล้วให้ไปนอนแล้วแบบอย่างนี้มันจะทำยังไงดีอันนั้นผมสมมุติว่าเจ้าอันเนี้ยใครดูอยู่เป็นเจ้าของโรงแรม
อืม ครับ อ่าฮะ
เจ้าของห้องเช่าอพาร์ตเมนต์เกิดเจอเหตุการณ์เฮี้ยนขึ้นมาในห้องห้องหนึ่งแล้วคนล่ำลือเขาก็จะแก้ไขด้วยวิธียังไงฮะแล้วคนไม่เช่าห้องแล้วไปพูดกันต่อต่อไปอ่ะ
อืม
คือ บอกเลยว่า แก้ในโลกของผีแก้ง่ายมาก
ครับ
แต่แก้ในโลกของคนเนี่ยแก้ยากมากคือในโลกของผีอย่างที่บอกคุณทำสังฆทานอุทิศให้เขาโดยตรงคุณสวดมนต์ทุกวันแล้วอุทิศให้เขาเนี่ยคือนอกจากเขาจะไม่มารบกวนแล้วถ้าพวกนี้เขาได้รับบุญมากๆเขาเปลี่ยนกำลังของตัวเอง
อืม
สามารถที่จะไปเกิดในภพภูมิดีขึ้นเขากลายเป็นเจ้าที่ดูแลบ้านให้เราดีเราเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรได้เลย
อืม อืม
ผมอยู่กับพวกนี้มาเป็นประจำมันน่ากลัวตรงไหน
ครับ
คือคนต่างหากที่น่ากลัวที่แบบอยู่ดีก็เดินมาปาดคอเราได้มาปล้นทรัพย์เราได้แต่ผีไม่เคยมาทำอะไรเราเลยเพราะฉะนั้น
ฮะ
อืม
จริงๆไม่น่ากลัวแต่อย่างที่บอกคือการแก้ปัญหาที่ยากคือ เมื่อเราจัดการกับผีได้แล้วไอ้คนทั่วไปจะทำยังไงให้เขามั่นใจว่าตรงนี้ไม่มีแล้วซึ่งมันทำเป็นรูปธรรมไม่ได้แล้วคนมันมีความผูกความเชื่อกลัวมาตั้งแต่อดีตอาจจะต้องรีโนเวทห้องใหม่อาจจะต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับโลกวิญญาณไม่มีอะไรเลย
ครับ
อืม
อ้าวแล้วอย่างที่เราเห็นว่าออกมาบีบคอคนนอนแล้วแบบโหช็อกแล้วแบบเลือดกกปากตายแบบว่าคาหนังคาเขา
จริงๆ ต้องบอกว่า อันนั้นคือหนัง
อ๋อครับ
ของจริงนี่โอกาสเจอหนึ่งในล้านเลยนั่นคือต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันในอดีตแบบแค้นกันสุดๆจริงๆถ้าเป็นผีธรรมดาอย่างมากเขาแค่โผล่มาทักทายโดยเฉพาะ
อืมเชื่อมโยงกัน ครับ
ผีบางที่เนี่ยคือเราเกิดมาหลายภพหลายชาติบางครั้งเราบอกเฮ้ยฉันไม่เคยไปที่นี่จะมีญาติตอนไหนบอก
ครับ
เรามีญาติทั่วโลกแหละเราเกิดไม่รู้กี่ชาติแล้วสมมติเราไปโรงแรมที่ระยองซึ่งเราไม่เคยไปมาก่อนแล้วเจอผีมาหาแล้วก็เฮ้ยผีหลอกแต่จริงๆเราอาจจะเคยเกิดชาติหนึ่งที่ระยองแล้วญาติเราที่เคยตายเนี่ยเขายังไม่ไปเกิด
อืม
อืม
พอเห็นเรามาดีใจบอกเฮ้ยญาติวันดีอยากมาทักทาย
อืม
นั่นลา
พอเราเห็นปุ๊บเฮ้ยตกใจวิ่งหนีไปเลยกลายเป็นแบบญาติก็เสียใจฉันก็สามารถทักแต่แกไปไหนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ
อืม
มัน
ถ้างั้นแสดงว่าถ้าเป็นเจ้าของพื้นที่ แล้วเจอเหตุการณ์นี้ก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลต้องเป็นเจ้าของด้วยไหมฮะหรือว่าคนทั้งหมด
ส่วนกุศลสวดมนต์ ไม่ใครก็ได้บุญของ
อ๋อคนทั้งหมด
ใครก็ได้
ใครทำก็ได้
แล้วก็นั่งสมาธิแล้วแผ่ไป
ทุกๆวันสม่ำเสมอ
ต้องเชิญพระมาแบบ สมัครไหม
ก็ไม่จำเป็นบางคนน่ะอย่างที่บอกคือบางคนไม่รู้เชิญพระมาถวายสังฆทานแต่ไม่รู้วิธีบอกเขา
ครับ ครับ
ถวายไป10 ครั้งเขาก็ไม่รับเพราะเขาวนของเขาอยู่เพราะฉะนั้นต้องหาทางเจาะเข้าไปให้ได้ซึ่งกำลังของการภาวนามันได้กำลังสูงกว่าการให้ทานอีกและยิ่งถ้าเกิดเอา 2ตัวมาผนวกกันก็จะยิ่งมีกำลังขึ้นเราช่วยได้ด้วยตัวเอง
ฮะ อืม แล้วอย่างที่โรงแรมต่างๆที่บอกเพี้ยนมาก ไปเอาพระมาทำอะไรแล้วก็ไม่ออกอ่ะอันเนี้ยมันจะทำยังไงฮะ
ที่ไม่ออกเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีคือไม่บอกเขา
อ๋อเหมือนเราต้องบอกด้วยว่าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับห้องนี้คนนี้
ให้มารับนะ อะไรประมาณนี้ หรือบางครั้งเขารับแล้วแต่เขาก็ยังอยู่เพราะรู้ว่าที่นี่มีบุญให้เขา
อ้าว
เขาก็ยังมาหาอยู่แต่เรากลัวไปเองไงแต่เขาไม่
ก็
แล้วเราต้องทำยังไงก็อยู่ต่อไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ได้ทำอะไรแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่บอกกันได้จริงๆผีเนี่ยเป็นพวกที่ดีกว่าคนคือบอกกันเรารู้เรื่อง
ฮะ
บอกเลยว่าถ้าอยากได้บุญทุกวันอย่าโผล่มาให้แขกเห็น
ครับ
อืม
อ๋อเราก็คือถ้าเป็นเจ้าของบอกเลย
ใช่
เกิดเขาไม่ไปก็ขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าอย่าออกมาให้เห็นช่วยดึงแขกเข้ามาในนี้เยอะๆเปลี่ยนเป็นคล้ายๆอย่างนั้น
แขกเรากลัวนะ ให้เปลี่ยนเป็นอย่างนั้นไป แต่ผีเขาถือสัจจะมากเพราะฉะนั้นถ้าบอกเขาแล้วเราต้องทำจริงคือบอกว่า
อืม
ถ้าบอกว่าอย่ามาให้แขกเห็นว่าฉันจะทำบุญให้ทุกวันก็ต้องทำให้เขาทุกวันจริงๆ
ครับแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นจากที่ล้างกลายเป็นพริกเลยเหรอฮะ
อืม
จะมาช่วยเลย
เปลี่ยนความเฮี้ยนให้กลายเป็นว่า
ให้มันกลายเป็นของดีไปเลย
ดึงดูดมาได้เพราะความเฮี้ยน
เพราะเขาจะช่วยเพราะเขารู้ว่ายิ่งลูกค้าเข้าเยอะเราก็จะมีเงินเยอะเราก็จะทำบุญให้เขาได้เยอะ
อ๋อ
สำหรับเรื่องผีฆ่าตัวตายในวันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เรามาพูดคุยแล้วก็น่าจะให้ประโยชน์หรือว่าคำแนะนำเวลาเจอผีฆ่าตัวตายจะทำยังไงจะรับมือยังไงหรือว่าจะช่วยเหลือเขายังไงมันจะเป็น
ครับ
เหมือนทางออกทางหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอ ไม่ลองไม่รู้นะครับบางทีต้องลองเอาไปปฏิบัติดูสำหรับวันนี้เนี่ยใครอยากจะติดตามพวกเรานี่ก็ติดตามได้ทางแฟนเพจ Ghost Guru สะกดตรงตัวเลยนะครับแฟนเพจ Ghost Guru หรือในทาง YouTube นั่นก็คือช่อง Banana Max TV นะครับก็จะมี ให้ชมทุกวันศุกร์ตอน
ชม
20:30 นโดยประมาณนะครับอยากจะมีอะไรแนะนำหรือว่าพูดคุยสอบถามหรืออยากจะได้ของแจก
อ่าแจกเยอะมากช่วงนี้
ไม่ว่าจะเป็น หนังสือ
หนังสือ
หรือว่าอาจจะดูรายการอยากจะหาเช่นบทสวดที่พูดไปเราก็ลงไว้ในเพจ
อือฮึ อ๋อ ใช่เทปต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงผีในรูปแบบไหนโอ้มีเยอะมากนะผีให้หวย
ครับ
ผีตัวตายตัวแทน
ครับ
หรืออะไรอีกมากมาย เอาเป็นว่าเจอกันเทปหน้าวันนี้พวกเรา3คนก็ต้อง ลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ